สวัสดีครับ พี่น้องครับแล้วก็สวัสดีอาจารย์เนมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมก็
สวัสดีครับศักดิ์
มี เรื่องของผลพระวิญญาณซึ่ง ยังมีอีกนิดหน่อยนะครับ ที่จะถาม แต่วันนี้ผมจะถามว่า ในส่วนของผลพระวิญญาณในความสุภาพอ่อนโยนเนี่ยครับ คือพระเจ้ากำลังสอนเราเกี่ยวกับด้านใดบ้างครับอาจารย์
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ อันนี้ก็มาจากกาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสามนะครับผม เอ่อคำนี้นะครับเป็นคำที่น่าสนใจมากๆครับ ถ้าฟังดูเผินๆเนี่ยสุภาพอ่อนโยน มันก็น่าจะหมายถึงสิ่งที่เราทำได้อยู่แล้วเนาะ ถ้าสิ่งที่เราทำได้อยู่แล้ว แล้วจะเป็นผลของพระวิญญาณได้ยังไง ถูกไหม ผลของพระวิญญาณจะต้องเป็นอะไรที่เหนือธรรมชาตินะครับ แล้วก็เราทำเองไม่ได้ครับ แสดงว่าความสุภาพอ่อนโยนนี้ไม่ได้ เป็นเหมือนกับการสอนมารยาท หรืออะไรที่เราอบรมเด็กๆว่าเออจะต้องเป็นคนอ่อนโยนปราณีเมตตาต่อสัตว์นะอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไม่ใช่แบบเป็นสุภาพบุรุษที่แบบจะต้องเปิดประตูให้สุภาพสตรีเดินเข้าไปก่อน อะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่อีก เพราะอันนั้นก็เป็นการอบรมเป็นการอะไรที่เราฝึกกันได้ใช่ไหมครับ แต่ผลของพระวิญญาณเนี่ย มันจะต้องมาจากข้างใน มันจะต้องเหนือธรรมชาติ แล้วมันจะต้องเป็นพระลักษณะของพระเจ้าครับ ฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจขั้นพื้นฐานกันเลยนะครับผม ยากอบครับ บอกแล้วไปไหนไม่ได้ไกลครับ ไปไหนมาไหนก็ต้องกลับมายากอบครับ ยากอบบทที่สามข้อสิบสามครับ เขาเป็นน้องพระเยซูนะครับ ฉะนั้นการที่เขาเขียนถึงพระลักษณะของพระเยซูที่เขาได้เห็นมาตลอดชีวิตเขาเนี่ย มันอะไรที่ชัดเจนสุดนะครับผม ยากอบบทที่สามข้อสิบสามครับผม
มีใครบ้างในท่านทั้งหลายที่มีปัญญาและมีความเข้าใจ ให้เขาแสดงออกมาด้วยความประพฤติที่ดีงาม คือด้วยการกระทำที่สุภาพอ่อนโยนพร้อมด้วยปัญญาของเขา
อืม อันนี้แค่ข้อเดียวนี้เราย่อยได้เยอะเลยนะครับ ใครที่เป็นคนฉลาดและมีปัญญา ไม่ใช่โอ้อวดสติปัญญานะครับ แต่ต้องแสดงออกมาด้วยอะไรครับ สองอย่างครับ หนึ่งก็คือความประพฤติอันดีใช่ไหมครับ อันที่สองมีใจอ่อนสุภาพใช่ไหมครับผม ของศาสตร์ฉบับหนึ่งฉบับอะไรครับสองพัน
สุภาพ สองพันสิบเอ็ด ก็คือสุภาพอ่อนโยน
อ่า สุภาพอ่อนโยนครับผมเห็นไหมครับว่าสติปัญญาเองก็มาจากพระเจ้าครับจำได้ไหมใครผู้ใดขาดสติปัญญาให้ขอจากพระเจ้าพระองค์ก็จะประทานให้โดยที่ไม่ว่าอะไรเขาเลยครับหลายคนเกรงใจพระเจ้าไม่กล้าขอสติปัญญาขอเถิดครับพระเจ้ายินดีให้ครับผมหลายคนว่าโอ้เก็บไว้ให้โซโลมอนใช้คนเดียวไม่ใช่ครับพระเจ้าประทานสติปัญญาให้พวกเราด้วยนะครับดังนั้นเมื่อมีสติปัญญาแล้วจะต้องแสดงออกมาในด้านความประพฤติแล้วก็ความสุภาพอ่อนน้อมครับในคำศัพท์ภาษากรีกนะครับผมคำว่าสุภาพอ่อนโยนนะครับในฉบับภาษากรีกนะครับจะใช้คำว่า prootis นะครับ prootis มีความหมายสองคำนะครับ gentleness กับ humility นะครับก็คือความถ่อมใจนะครับก็จะไปควบคู่กับความสุภาพอ่อนโยนนี่นะครับหรือความสุภาพอ่อนน้อมนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าพูดถึงครับมัทธิวบทที่ห้าข้อห้าครับพระองค์รวบเอาไว้ในคำอวยพรหรือผู้ที่มีความสุขทั้งแปดประเภทด้วยนะครับมัทธิวบทที่ห้าข้อห้าครับ
คนที่สุภาพอ่อนโยนก็เป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก
นอกจากที่เรามีพระวิญญาณอยู่ข้างในแล้วนะครับการที่เราสำแดงผลพระวิญญาณออกมาเป็นความสุภาพอ่อนโยนเนี่ยเราจะได้แผ่นดินโลกเป็นมรดกเลยนะครับ
อาเมน
ไม่ใช่หมายความว่าได้ที่ดิน สองสาม ที่ดินนะแต่เราได้ทั้งโลกเลยนะครับเพราะอะไรครับความหมายคืออะไรครับความหมายคือใครๆก็รักคนสุภาพอ่อนน้อมใช่หรือไม่
ใช่
คนไทยมีคำพูดที่บอกว่ามือไม้อ่อนใช่ไหมครับทุกคนก็รักไปลามาไหว้ใช่ไหมเหมือนอย่างอย่างในฐานะที่ผมเป็นครูเนี่ยเวลานักเรียนสวัสดีผมก็โอ้น่ารักมากเพราะเดี๋ยวยุคนี้เขาไม่ค่อยไหว้กันแล้ว <laughs> แต่พอมีใครยกมือไหว้เราเรารู้สึกว่าโอ้เป็นคนที่น่ารักนะครับเนี่ยไปลามาไหว้ใช่ไหมเนี่ยคือการที่เราสุภาพอ่อนโยนหรือสุภาพอ่อนน้อมเนี่ยครับทำให้เราชนะใจคนทั้งโลกเขาบอกว่าการที่เราไปปกครองดินแดนมันไม่เทียบเท่ากับเราปกครองใจคนเคยได้ยินไหมก็คือเราชนะใจเขานะครับเขาประทับใจในความอ่อนน้อมถ่อมตนของเรานะครับผมครับมาดูอีกสักข้อครับอิสยาห์บทที่หกสิบหกข้อสองครับ
มือของเราสร้างสิ่งทั้งหมดนี้ และสิ่งทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้น พระยาเวห์ตรัสดังนี้ แต่นี่ต่างหากที่เราจะมอง คือผู้ถ่อมใจและสำนึกผิดในวิญญาณจิตและตัวสั่นเพราะถ้อยคำของเรา
ใช่พระเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่งทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นทั้งจักรวาลนี้พระเจ้าสร้างหมดครับพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ที่สุดแต่พระองค์ไม่ได้มองสิ่งเหล่านั้นครับที่พระองค์ทรงสร้างพระองค์กลับมามองที่ใจของคนครับพระองค์มองที่ใครครับคนสองประเภทที่พระเจ้ามองครับหนึ่งก็คือคนที่ทำไมฮะ
คือผู้ถ่อมใจและสำนึกผิด
คือคนแรกคือถ่อม <laughs> คนที่สองคือสำนึกผิดนะครับแล้วก็มีคนที่สามด้วยครับ
ตัวสั่นเพราะถ้อยคำของเรา
ใช่เวลาบางคนได้ยินคำเทศนาแล้วรู้สึกโอ้ใจสั่นตัวสั่นอันนี้แหละครับแสดงว่าพระเจ้ากำลังมองอยู่ครับหลายคนรู้สึกพอได้ฟังคำเทศนาแล้วมันมันแทงใจแล้วรู้สึกอ๋อเราผิดไปแล้วเราขอโทษนี่แหละครับพระเจ้ามองครับและคนที่ถ่อมลงครับบอกพระองค์เจ้าข้าลูกผิดไปแล้วขอลูกเริ่มต้นใหม่นี่แหละฮะที่พระเจ้ามองนะครับดังนั้นเราสรุปจากสามข้อคัมภีร์ตรงนี้นะครับเราสรุปได้ว่าความถ่อมสุภาพหรือความสุภาพอ่อนโยนหรือความสุภาพอ่อนน้อมเนี่ยก็คือ การที่เรามีจิตใจที่สงบไม่ถูกกระตุ้นให้โมโหได้ง่ายนะครับผมอันนั้นหนึ่งละ อันที่สองก็คือเรามาดูในส่วนของการพัฒนานะครับว่าเราจะพัฒนาให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้อย่างไรครับโคโลสีบทที่สามข้อสิบสองครับผม
เพราะฉะนั้นในฐานะเป็นพวกที่พระเจ้าทรงเลือก พวกที่บริสุทธิ์และพวกที่ทรงรัก จงสวมใจเมตตา ใจกรุณา ใจถ่อม ใจสุภาพอ่อนโยน ใจอดทน
อันนี้กี่ใจครับลองนับดูเลยครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าใจครับ
มีไหม <laughs> แค่นี้ข้อนี้ข้อเดียวเนี่ยมีตั้งห้าใจ
มีมี ใจเมตตา
ใช่ไหม
ใจกรุณา ใจถ่อม ใจสุภาพอ่อนโยน ใจอดทน
แค่ข้อเดียวนะครับมีตั้งห้าใจทำไมเราต้องสวมครับพระคัมภีร์ใช้คำว่าสวมเนี่ยเป็นคำเดียวคำว่าเราสวมเสื้อผ้าเลยครับสวมเพราะว่าถ้ามีอ่ะมันจะอบอุ่นมันจะแบบเราไปไหนมาไหนได้ไม่อายสวมไว้ซะห้าสวมนะครับใจเมตตาใจปราณีใจถ่อมใจอ่อนสุภาพและก็ใจอดทนไว้นานทำไมถึงต้องสวมครับอาจารย์เปาโลบอกที่ประโยคแรกครับเพราะในฐานะที่เราเป็นคนที่พระเจ้าทำไมครับพระองค์ทรงทำไมไว้เลือก
ทรงเลือก ทรงเลือกไว้
หนึ่งเลือกไว้สอง
พวกที่บริสุทธิ์
เพราะว่าเราบริสุทธิ์สาม
และที่ทรงรัก
ใช่หนึ่งพระเจ้าเลือกเราแล้วสองเพราะว่าเราบริสุทธิ์บริสุทธิ์แปลว่าแยกออกมาครับแยกออกมาถ้าศักมีมีขนมปังอยู่สิบชิ้นแยกมาสองชิ้นไอ้สองชิ้นนั่นกลายเป็นบริสุทธิ์พอเข้าใจไหมบริสุทธิ์แปลว่าแยกออกมาไม่ใช่ว่าโอ้ฉันบริสุทธิ์กว่าคนอื่นมนุษย์ในโลกนี้ไม่ใช่ครับไม่ใช่เดินไปเดินมาลอยได้ไม่ใช่อันนั้นคำว่าบริสุทธิ์ในพระคัมภีร์ทุกครั้งที่ศักอ่านเจอนะมันแปลว่าแยกออกมาแยกให้มันแตกต่างแยกไว้เพื่อพระองค์ครับและเป็นผู้ที่พระองค์ทรงรักด้วยเราต้องสวมครับสิ่งเหล่านี้นะครับอ่ะมาดูอีกข้อครับหนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อสิบเอ็ดครับ
อืม แต่ท่านผู้เป็นคนของพระเจ้าจงหลีกหนีจากสิ่งเหล่านี้ และจงใฝ่หาความชอบธรรม ทางพระเจ้า ความเชื่อ ความรัก ความทรหดอดทน และความสุภาพอ่อนโยน
อืมอ่ะลองนับสิตรงนี้มีอีกกี่อะไรที่เราให้ต้องมุ่งมั่นครับอาจารย์เปาโลบอกให้เรามุ่งมั่นหนึ่งคือความชอบธรรม
ความชอบธรรม
อ่า
ทางความเชื่อ ความรักความอดทน
สอง
ความสุภาพอ่อนโยน
โอเค
ห้า
หนึ่งคือความชอบธรรมสองคือทางของพระเจ้าใช่ไหม
ทาง ทางของพระเจ้า
อ่าสามคือความเชื่อ
ความเชื่อ ความรัก
สี่ความรักห้าความอดทน
ห้า ความ
หกคือ
อดทน สุภาพอ่อนโยน
ใช่แล้วตรงนี้ครับบรรยายคุณลักษณะของใครครับ
คนของพระเจ้า
ใช่ถ้าเราจะอ้างว่าเราเป็นคนของพระเจ้าเราต้องมีหกประการนี้ครับเราจะต้องใฝ่ เสาะแสวงหาอาจารย์เปาโลใช้คำว่ามุ่งมั่นมุ่งมั่นที่จะทำความเข้าใจหกเรื่องนี้และขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เรามาเรียนรู้กันประการที่หกใช่ไหมความอ่อนสุภาพซึ่งหลายๆ episode ของเราเราพูดถึงความรักไปแล้วใช่ไหมครับเราพูดถึงความอดทนอดกลั้นไปแล้วเนาะเห็นไหมอาจารย์เปาโลก็เขียนให้ทิโมธีเหมือนกันนะครับผมครับอีกข้อนึงครับผมในเสฟัญญาครับบทที่สองข้อสามครับ
จงแสวงหาพระยาเวห์ทุกคนที่ถ่อมใจบนแผ่นดิน คือผู้ที่ทำตามพระบัญชาของพระองค์ จงแสวงหาความชอบธรรม จงแสวงหาความถ่อมใจ บางทีพวกเจ้าจะได้รับการกำบังในวันแห่งพระพิโรธของพระยาเวห์ อาเมน
ครับพระเจ้ากำลังบอกเราว่าเห็นไหมมีพูดคำซ้ำๆหลายคำนะครับหนึ่งในนั้นก็คือคำว่าแสวงหามีให้แสวงหาอะไรบ้างครับ
มีแสวงหาพระยาเวห์ทุกคนที่ถ่อมใจบนแผ่นดิน ตามพระบัญชาของพระองค์ แสวงหาความชอบธรรม
สองละ
จงแสวงหาความถ่อมใจ
สามนั่นเองครับผมพระเจ้าหนุนใจเราให้เสาะแสวงหาสิ่งเหล่านี้ครับทุกคนที่ถ่อมใจนะครับให้แสวงหาแสวงหาพระเจ้าแสวงหาความชอบธรรมและพระองค์จะประทานกำบังให้เราเคยได้ยินที่พระเยซูเจ้าพูดใช่ไหมจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ใช่ไหมครับอันความหมายเดียวกันเลยครับผมเมื่อเราเสาะแสวงหาความถ่อมใจเนี่ยมาหาที่ใครครับเราไปฝึกที่โรงเรียนสอนมารยาทไม่ได้นะครับ <laughs> หรือเราไปฝึกที่ไหนก็ไม่ได้ครับมาหาพระเจ้าครับพระองค์เองจะสอนความถ่อมใจให้กับเราครับผมตัวอย่างมีให้เห็นแล้วครับคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองอย่างที่ศักดิ์พูดตอนต้นนะครับมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบเก้าครับผม
จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อม และจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก
อย่างที่กล่าวไปครับเราไม่ต้องไปเรียนโรงเรียนไหนครับมาเรียนกับพระเยซูคริสต์ครับพระองค์บอกว่าจงเรียนจากเราเห็นไหมฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งใช้คำว่าเพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อมและจิตใจของท่านหลายจะได้พักเราเราแบกภาระหนักมาเยอะครับเราพยายามจะทำนู่นนี่นั่นให้มันดีแต่สุดท้ายมันออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันออกมาจากกำลังของเราเองเราลองวางภาระเหล่านั้นลงที่พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วรับแอกของพระองค์ซึ่งเบากว่าเยอะแอกของพระองค์คืออะไรครับเสรีภาพครับแอกของพระองค์คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับเรียนรู้จากพระองค์ครับเรียนที่จะถ่อมเพราะพระองค์มีหัวใจแห่งความถ่อมสุภาพนะครับแล้วผลที่ตามมาครับนอกจากคนอื่นจะประทับใจแล้วนะครับจิตใจของเราเองก็จะได้พักอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่คนในพระคัมภีร์สาะแสวงหาครับก็คือการพำนักกับองค์พระผู้เป็นเจ้านั่นเองครับผมมีตัวอย่างอีกมากมายนะครับของคนที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเราในเรื่องความถ่อมใจนะครับโมเสสรู้ไหมว่าในพระคัมภีร์ทั้งเล่มถ้ามีคนถามว่าใครถ่อมใจมากที่สุดในพระคัมภีร์นะครับไปดูกันดารวิถีบทที่สิบสองข้อสามครับ
โมเสสเป็นคนถ่อมใจยิ่งกว่าคนทั้งหมดบนพื้นแผ่นดิน
อืมถ้ามีใครตั้งคำถามเล่นๆว่าใครถ่อมใจมากที่สุดในพระคัมภีร์นะครับแน่นอนพระเยซูอยู่แล้วนะครับแต่รองจากพระเยซูคือใคร
โมเสสนั่นเอง
เศษนี่เองนะครับเพราะว่าบนแผ่นดินโลกไม่มีใครถ่อมใจเหมือนเขานะแล้วก็อาจารย์เปาโลก็พูดถึงนะครับว่าให้เราเนี่ยถ่อมใจลงเหมือนองค์พระเยซูคริสต์เจ้าครับผมครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็คิดว่าตอบคำถามของศักดิ์ได้นะครับผมว่าความสุภาพอ่อนโยนความสุภาพอ่อนน้อมของผลพระวิญญาณเนี่ยคืออะไร
ขอบคุณครับอาจารย์เองครับ แล้วก็ได้พระคำเยอะแยะที่จะไปใคร่ครวญแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมมานะครับ ก็ฝากแชร์ไปเป็นพระพรกับพี่น้องท่านอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมมาจนถึงเวลานี้ครับ อย่าลืมกดติดตามที่เพจสักแต่ถาม
เอ็มอยากตอบ
เจอกันใหม่ที่ อี พี หน้าครับ ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ